ฮัลโหล สวัสดีค่ะสาวทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอีฟนะคะวันนี้นะคะก็เป็นโอกาสสำคัญของอีฟอีกหนึ่งวันนะคะ ก็คือว่าเป็นวันครบรอบแต่งงานของอีฟนะคะ กับคุณสามีนะคะครบรอบ1ปีนะคะเป็นปีแรกที่แต่งงานกัน วันนี้นะคะก็เลยจะมาแต่งหน้าให้ดูนะว่าแบบจะแต่งหน้าไป dinner กับสามียังไงดีอะไรยังไงนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังคว้านของแถวๆนี้อยู่นะคะว่าจะแต่งลุคอะไรดี ขั้นแรกเลยค่ะ หลังจากที่ลงครีมบำรุงแล้วนะคะ ก็จะลงเป็น makeup base ค่ะ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นแบบกันแดดนะแล้วก็เป็น makeup base ไปด้วยนะคะนี่เป็นของ Biore
You got issues that I won't.
แล้วก็จัดการทาลงไปนะคะให้ทั่วๆเลย แล้วก็วันนี้นะคะอีฟใช้ตัวนี้เลยของ YSL ค่ะ เป็น Fusion Ink Compact Foundation นะคะอีฟใช้แบบเปียกนะคะ ก็คือจะฉีดน้ำแร่ลงไปค่ะ แล้วก็ใช้พัฟที่เขาให้มานี่แหละ นี่นะคะ หมุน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 วนๆปัดปาดออกมานะ เนื้อเขาอะมันก็จะกลายเป็นแบบเหมือนเป็นรองพื้นครีมเลยอะแล้วเราก็จัดการค่ะ เอามาปัดปาดลงไปบนหน้าเราอย่างนี้
From miles away. Passive.
ชอบทาแบบนี้เพราะว่าเนื้อแป้งอันเนี้ยมันจะแบบ มันจะเนียนแล้วแบบเกาะไปกับผิวแบบตึ๊บเลยอะแล้วมันเหมือนเป็นผิวเราจริงๆอะ
No.
แล้วก็แบบกันน้ำกันเหงื่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และอันเนี้ยพอเจอร้อนๆนะมันก็ไม่หลุดออกมาด้วยนะเนี่ยแล้วพอมันแห้งแล้วปุ๊บมันก็จะเหมือนกับเป็นแป้งไปเลย เดี๋ยวลงคอนซีลเลอร์เลยใต้ตานะ
Listen, hard building trust from a distance.
เดี๋ยวใช้ฟองน้ำไข่ของโลลิกนะคะ
I think we should rule out the madman for now, 'cause we're falling apart.
เดี๋ยวทาลิปมันของ Kiehl's นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นสีแบบชมพูอ่อนๆ
Not to get even. Don't pick up the pieces, just
ฉีดน้ำแร่เพิ่มความสดชื่นนิดนึง เขียนคิ้วกันนะสำหรับคิ้วในวันนี้เนี่ยอีกก็จะเขียนให้มันเป็นธรรมชาตินะคะ
miles away. Passive with the things you say. Passing up on my always, I can't blame you, no.
Shading กันนะคะใช้ Benefit Hoola ค่ะสี Light อันนี้นางจะเป็นสีใหม่นะ ซึ่งมันจะอ่อนกว่าสี Hoola ธรรมดานิดนึงนะคะ เหมือนกับเอาไว้เหมาะสำหรับคนผิวขาวอะไรอย่างเงี้ย
Passing up on my always, I can't blame you, no. No.
แล้วก็มา shading จมูกด้วย วันนี้ค่ะทาตานะคะ เดี๋ยวใช้ eyeshadow stick แบบนี้ค่ะ เป็นของ The Sam นะคะ ก็จะลงไปเป็น base ก่อน
Listen.
นี่นะเราก็ลงไปให้ทั่วๆอย่างนี้เลยนะคะ สีก็จะได้แบบว่าดูเข้ากับชุดด้วยอะไรด้วย แต่ก็ไม่ใช่ว่าไปเดทใส่ชุดสีฟ้าแล้วก็ทาตาสีฟ้านะ ก็ไม่ต้องขนาดนั้น
Yeah, tension.
อายแชโดว์นะคะ เดี๋ยวใช้ของ The Balm ค่ะ เป็นอันนี้เลย Meet Matte นะคะ สีสวยงามอร่ามตามากๆ เดี๋ยวใช้สีนี้ก่อนเลยนะคะ กับแปรง blend จะมาทาหางตาตรงนี้ก่อนเลย วันนี้เราจะเน้นแบบสวยหรูดูแพงดูผู้ดีนิดนึงนะคะ เวลาที่เราใช้สี matte อย่างเงี้ยมาคัดเบ้าอะคือว่าตาของเราก็จะดูแบบลึกขึ้นดูมีมิตินะคะ ตาจะได้ไม่ดูบวมนะ เพราะว่าหน้าก็บวมแล้วใช่ไหม ตาไม่ต้องบวม แล้วก็เดี๋ยวใช้สีตรงกลางนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้ม เอามาทาตรงชิดโคนขนตานะคะ ให้มันฟุ้งๆ แล้วก็ทามาที่ขอบตาล่างด้วย แต่ว่าทาแค่หางตานะคะ
Passing up on my always I can't blame.
สำหรับหัวตานะคะขาดไม่ได้เลยค่ะ E2D อันนี้
No.
แล้วก็เดี๋ยวใช้สีสว่างอันนี้นะคะ เอามาทาตรงนี้ค่ะ เพื่อแบบว่าคลีนทุกสิ่งอย่าง ปัดแก้มกันนะคะ เดี๋ยวใช้อันนี้ค่ะ เป็นทินที่เป็นขวดไวน์ที่ซื้อมาจากเกาหลีนะคะ สีชมพูอย่างนี้ ซึ่งมันน่ารักมากๆ
Listen, heart is building trust from a distance.
แล้วก็จะปัดแก้มแบบฝุ่นบางๆทับลงไปอีกทีนะคะ อันนี้เป็นของจิวสจวตอีจะมาแตะๆที่แก้มอย่างนี้นะคะ จะแบบไม่วนๆอะ พอรู้สึกว่าแตะๆอย่างเงี้ยสีมันจะแบบแพ็คลงไปที่แก้มเราได้แน่นกว่านะ เพราะในลงแค่ที่มันเป็นแป้งใช่ปะอีไม่ได้ลงแบบฟาวเดชั่นอะไรหนาๆอะไรเงี้ย แล้วถ้าเราไปถูอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมันอาจจะหลุดได้อะไรได้นะกรีดอายไลเนอร์กันนะคะ วันนี้จะใช้เป็นแบบ liquid แบบนี้ค่ะ แล้วก็เลือกแบบที่กันน้ำด้วยนะคะ เผื่อไปแบบว่าเกิดซึมขึ้นมาอะไรเงี้ยจะได้ไม่แพนด้านะคะทุกคน เย็นนี้ร้านที่ไปเนี่ยเป็น outdoor ด้วยนะ เผื่ออากาศร้อนนะคะไอตัวเนี้ยมันก็ไม่แพนด้านะ ชึ้ง หัวคือแบบเรียวเล็กนะคะ แล้วก็เขียนง่ายเส้นคมชัดคือดีมาก อีฟชอบมากๆเลยตัวเนี้ย อันนี้ใช้บ่อยมากๆอ่ะ อีฟใช้ไปแบบเกือบ10แท่งแล้วอะ เวลาเขียนนะคะ อีฟจะค่อยๆเอาปลายเล็กๆของเขาเนี่ยแตะๆลงไปนะคะ ค่อยๆแบบกระดึบกระดึบออกมา อันนี้หัวนิ่มมากๆนะ ไม่ต้องกลัวว่าเขียนแล้วจะแบบคันตาบาดตาอย่างนี้เลย ที่ดัดขนตาวันนี้ใช้ของบอสต่อนะคะ แล้วก็มาสคาร่าใช้ของ It Cosmetics ค่ะ ขนตาปลอมในวันนี้นะคะ อีฟเลือกที่มันเป็นอย่างเงี้ยที่มันวิงหางอะค่ะ แต่ว่าอันนี้ขอโทษจริงเพราะว่าอีฟจำไม่ได้แล้วว่ามันของอะไรแล้วก็เบอร์อะไรนะคะ ก็ทากาวนะคะ แล้วก็ระหว่างที่รอกาวแห้งเนี่ยเราก็ดัดขนตาให้มันโค้งๆอย่างนี้ไปด้วยนะ
Yeah, tension.
เพราะว่าอันนี้มันเป็นแกนเอ็นนะคะ ถ้าเราไม่แบบโค้งๆดัดๆไว้เงี้ย ระหว่างวันมันอาจจะเด้งได้
You got issues that I won't mention for now, 'cause we're falling.
แล้วเราก็เอาอายไลเนอร์นะคะ มากรีดทับตรงที่มันยังเห็นกาวเป็นขาวๆอยู่นะ แล้วก็ตรงที่มันมีช่องว่างระหว่างขนตาจริงกับขนตาปลอมนะคะ
Passive with the things you say, passing up on my always.
สำหรับการทาลิปในวันนี้นะคะ ให้เราซับความมันจากลิปมันของเราออกก่อน จากนั้นนะคะให้เราทา tint ลงไปก่อน1ชั้นนะคะ
Passionate from miles away. Passive with the things you say. Passing up.
แล้วก็ให้เราซับออกอีกทีหนึ่ง ทีนี้ค่ะก็ลง tint ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะคะทำอย่างเงี้ยประมาณ2รอบ แล้วก็สีลิปวันนี้นะคะเดี๋ยวใช้นี่เลยของ Maybelline นะคะเป็นเบอร์พิงค์1นะคะแต่ว่าอีฟจะทาบางๆพอนะคะ คือเราต้องการลิปที่มันไม่มันวาวใช่ป่ะแต่ก็ไม่ได้อยากให้ลิปมันแบบ matte หรือว่าแห้งจนเกินไปนะคะเพราะว่าผู้ชายเอาจริงๆเขาจะกลัวแบบปากอะไรแห้งขนาดนั้นอะไรเงี้ยเขาจะแบบไม่ค่อย get นะ
Now, 'cause we're falling apart.
คือว่าทาขอบปากให้มันเบลอๆดีกว่านะเพราะว่าเวลาที่เรากินอะไรเนี่ยมันก็มีโอกาสหลุดอยู่แล้วใช่ป่ะและคือว่าเวลาที่มันหลุดเนี่ยมันก็จะได้แบบไม่เป็นเส้นขอบปากหรือแต่ขอบปากมันตลกอ่ะก็จะได้แบบเบลอๆมั่วๆไปนะคะปัดไฮไลท์นะคะวันนี้ใช้อันนี้ค่ะของ Benefit อีฟชอบอันนี้มากๆเลยเพราะว่ามันเป็นไฮไลท์ที่แบบไม่ได้ดูเงามากจนเกินไปแล้วสีมันก็อมชมพูดีอ่ะมันดูแบบไม่ได้ตั้งใจฟาดไฮไลท์มากขนาดนั้นทาแค่นิดหน่อยพอนะคะเพราะว่าเราไปกลางคืนใช่ป่ะเดี๋ยวโดนไฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเผื่อร้อนมันก็จะได้ไม่มันเมือกมากนะ ก็แต่งหน้าในลุคนี้ก็เสร็จแล้วนะคะก็หวังว่าเพื่อนจะชอบกันนะคะแล้วก็เอาไปแต่งตามกันได้นะคะทุกคนก็ขอออกไป dinner ก่อนนะคะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Passive with the things you say. Passing up on my always, I can't blame you, no. No.